ถ้าภาพที่อาลีอ่าโพสต์ไปไม่สวยก็โทษคนนี้นะคะ
เฮ้ยหาวใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิ่งตาม pace เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันที่นู่นว่า pace เท่าไหร่บ้างนะครับแต่เราจะแบ่งกันสามกลุ่ม
อีกนิดนึงจะถึงสนามศุภแล้ว
เราจะเริ่มของจริงแล้ว ถือว่าเป็น main set ในวันนี้
ผมว่ามันเหมาะกับวิ่ง long run ไม่หนักมาก pace สักสี่ปลายห้าแบบนี้น่าจะกำลังดี
long run ได้สบายสบาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Ari Run Club ค่ะ
วันนี้แผนงานเป็นไงบ้างครับพี่
หมายถึงเรื่องยังไง
หมายถึงกิจกรรมนะมันมีอะไรบ้าง
กิจกรรมเนี่ยจริงๆเราเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ สิบเจ็ดสามสิบ ถึง สิบแปดสามสิบ ก็ถึงหกโมงครึ่งแต่ถ้ามาครบเร็วก็เริ่มเร็ว
เริ่มเลย
ก่อนเริ่มวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเป็น marketing ของ On เขาก็จะพูดก่อนว่าสเปคของอ่า On Cloudsurfer เนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือว่ามีสีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบงก์ก็อาจจะพาแบบ warm warm นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตาม route เลย
ครับ
และปีนี้ Surfer จะเป็นตัวไฮไลท์ของปีนี้ของ On Cloudboom Echo สามที่หลายๆคนรอเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะเข้าไหมเขายังไม่ได้ plan มาเหมือนกันว่าจะเข้าทันภายในปีนี้ไหม Surfer เนี่ยจริงๆอาจจะมองว่าเป็นรองเท้าแบบวิ่งชิวๆถูกไหมแต่วันนี้ถ้าคุณอยากลอง pace ห้า pace หก pace เจ็ดอย่างเงี้ยเรามี pacer หมดเลย
ใช่
นะอย่างแบงค์เนี่ย pace ห้าสบายๆใครอยากลอง Surfer ด้วย pace ห้าก็วิ่งตามแบงค์ pace หกเนี่ยมีมีเติ้ลถูกไหม pace เจ็ดอาจจะเป็นแป้งหรือว่าโบ๊ทโบ๊ทมาด้วยนะ
เอาพี่โบ๊ทมา
ตาโบ๊ทมาด้วยนะ
มาเจอที่นี่หรือว่าไปเจอนู่น
มาเจอนี่ก่อนมาเจอนี่ก่อนแต่รองเท้าอาจจะใส่ไม่ถูกระเบียบเท่าไหร่อาจจะต้องวิ่งวิ่งไปแล้วก็ปิดปิดไป
คือวันนี้เราจะเริ่มจากหน้าร้านไปสนามศุภถูกไหมรวมๆเราไปเช็คมาทั้งหมดกี่โลนะพี่
เกือบเกือบเจ็ดหมายถึงรวมทุกอย่างแล้วนะเพราะว่าเราวิ่งตรงนู้นนะสามโล
อืมรอบหนามศุภเลยเนาะ
ให้คุณรอเต็มๆเลยคุณอยากลองโลนึงด้วย pace อะไรลองเลย
เสร็จแล้วก็มากลับมาที่หน้าร้านแล้วก็มายืดเหยียดกัน
ใช่แต่ก็ระหว่างทางอาจจะมีแบบแวะบางจุดถ่ายรูปกันนิดๆหน่อย
ๆอืมวันนี้มีของแจกไหม
มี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 
เขาแจกอะไรบ้างเลย
จริงๆมีอันนี้คนที่มาวิ่งยังไม่ได้บอกอันนี้เป็นน่าจะเป็นคล้ายๆกระเป๋า
อืม
นะเป็นคล้ายๆพวก gym sack แหละได้ทุกคน
แล้วก็กระเป๋าใส่รองเท้า
ใช่มีสามใบ
ครับ
ก็คือเดี๋ยวจับฉลากเอา
เติ้ลเคยลอง On ไหม
ยังเลยยังไม่
ครั้งแรกเลยถือว่าพอได้ใส่เป็นไง
มันก็รู้สึกแบบโอเคอยู่นะ
พี่โบมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนเลยห่างหายไปไหนตั้งนานครับ
ไปแอบซ้อมวิ่งมาครับ
เฮ้ยเป็นเกือบเดือนแล้วนะเนี่ย
ใช่
ไม่เจอพี่เนี่ย
ไม่เจอนานมาก
ทำไมติดอะไรติดอะไรอยากรู้
ไม่ได้ติดอะไรขี้เกียจ
เออแต่พอมีกิจกรรมปุ๊บมานี่เลยนะ อ่ะลอง Cloudsurfer นะพี่วันนี้เคยลอง On มั้ย
ไม่เคยลองเลยครับ
อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ใส่ On
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ
ดีเพราะได้ลองฟรีหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าเป็นของเราเองด้วยก็จะดีค่ะ
<laughs> อันนี้เคยลอง On ไหมครับ
ก็เคยค่ะ แต่ว่าไม่เคยรุ่นนี้รู้สึกว่าสปริงมันดีมากใช่
ก่อนหน้านี้ใส่รุ่นไหนมาก่อนของ On
ยังไม่เคยเป็นของยังไม่เคยซื้อแต่เคยมาลอง
อ่าลองตัวไหนไปครับ On
ไหน
จำได้ไหมเอ่ย
จำไม่ได้
เป็นไงนุ่ม
นุ่มค่ะแล้วคือสีถูกใจมาก
พร้อมวิ่งใช่ไหมครับวันนี้
พร้อมมากค่ะ
โอเค <laughs> ความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างครับกับ Cloudsurfer
นุ่มเบา
อันนี้ร่วมกิจกรรมกับอาลีครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะแล้วก็ใส่ครั้งแรกด้วยไม่ไม่ลงไซส์ผิดด้วยเนี่ย
อ้าวเหรอครับ แต่ก็โอเค นุ่มดีถูกไหมครับ
ใช่เบา
วันนี้มีแบ่งกลุ่มเป็น pace ห้า หก เจ็ดจะอยู่กลุ่มไหนดีครับ ไม่ลองไปห้าหน่อยแล้ว แป้งมีหน้าที่ที่จะต้องคุม pace ถูกไหม pace เท่าไหร่นะรู้ปะเนี่ยรู้เรื่องปะเนี่ยว่าต้องคุม pace อ่ะ
เหมือนแป้งเห็นว่าพี่แบงค์อ่ะจะวิ่งคุม pace ห้าพี่เติ้ลจะวิ่งคุม pace หก
ใช่
แต่ว่าของแป้งอ่ะวันนี้การบ้านวิ่ง pace หกครึ่งแป้งก็จะมาแบบว่าวิ่งตามพวกพี่ไป
เพิ่งรู้ปะเนี่ย
เพิ่งรู้เพิ่งรู้เนี่ยเนี่ย
หรอไม่รู้ว่าต้องต้องวิ่งคุม pace ให้คนร่วมกิจกรรมไม่รู้
ไม่รู้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรในระดับเราแล้วอ่ะ
ใช่ไหมได้ใช่ไหม
pace สามไง
อ่า
ได้สามร้อยเมตรนะพี่แล้วก็พี่ก็ไปเก็บหนูด้วยนะ
เป็นพี่แบงค์ห้าพี่เติ้ลหกส่วนน้องกลุ่มสุดท้าย
สบายสบาย
เป็น city run เหรอ
เป็นกึ่งกึ่งดีกว่าเพราะว่าเราวิ่งวิ่ง jog jog ไปถึงนู่นไงแล้วเราก็วิ่งสามโลรอบสนามศุภ
แล้วเส้นทางเนี่ยจะผ่านจุด landmark สวยงามมาไหนบ้าง
นี่ส่งพูดส่ง
สกายวอล์กมาบุญครองแต่ถ้าแต่แต่ถ้าสวยสวยไม่สวยถ่ายสวยสวยเลยล่ะสวยไม่สวยถ่ายออกมาต้องถามนี้
ถ้าภาพที่อาลีอ่าโพสไปไม่สวยก็โทษคนนี้นะคะ
หาวเลยทีนี้
หาวใช่คนเริ่มลงทะเบียนครบแล้วใช่ไหมพี่
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอเคขอเป็นตัวแทนอาลีนะครับกล่าวยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้กิจกรรมเราก็ง่ายๆครับเราจะ city run กันไปที่สนามศุภนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีวิ่งตาม pace เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันที่นู่นว่า pace เท่าไหร่บ้างนะครับแต่เราจะแบ่งกันสามกลุ่มก็จะมีผมนะฮะนำกลุ่มแรกมีพี่โบ๊ทมีน้องเติ้ลแล้วก็น้องแป้งมาช่วยกันนำนะครับแต่ว่าก่อนก่อนที่จะพูดถึงเรื่องกิจกรรมทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของการ warm เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณทีนะครับเป็น marketing ของทาง Cloud มาพูดถึงรองเท้าในวันนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับรุ่นใหม่วันนี้นะครับที่เรามาลองกันนะครับรุ่นที่อยู่ที่เท้าเท้าพี่ๆเนี่ยเรียกว่าตัว Cloud Surfer ซึ่งเป็นตัวแรกของ On ที่เราถอด Speedboard ที่เป็นเหมือนลายเซ็นของเราเนี่ยออกไป แล้วก็จุดที่สองเนี่ยที่เป็นจุดเด่นเนี่ยก็คือเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอฟ อี เอ นะครับหรือคอมพิวเตอร์ในการประมวลผล แล้วก็พัฒนาจากเทคโนโลยี CloudTec ให้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า CloudTec Phase ซึ่งสังเกตได้ว่าก้อน Cloud นะครับจากที่ตัวรองเท้าพี่ๆเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆกับโดมิโนที่มันล้ม โดยมีหลักการก็คือจะให้ความสบายนะครับตั้งแต่การลงส้นเท้าไปจนถึงปลายเท้า ก็จะแตกต่างจากก้อน Cloud ปกติทั่วไปที่จะเป็นสี่เหลี่ยมๆเท่าๆกันเนาะ
ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปวิ่งกันนะครับ โดยปกติแล้วเราจะทำการ Active Warm Up กันนะครับ หรือว่า warm แบบเคลื่อนไหวเนาะ เดี๋ยวจะทำกันนิดๆหน่อยๆแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ได้ไปจ็อกกิ้งกันอยู่แล้ว
พี่รู้ไหมว่าพี่ต้องเป็นนำกลุ่มอะ
เพิ่งรู้เมื่อกี้ ตอนที่เขากำลังบอกว่าอธิบายว่ารองเท้าเป็นไงปุ๊บแบงค์บอกอ่าเดี๋ยวก็จะมีกลุ่มพี่โบ๊ทเฮ้ย ยังไม่ได้ฝากของเลยเพิ่งเอาของมาเลย นี่ครับน้องผมนะครับ มีแต่คนรักมีแต่คนชม
น้ำน้ำมันพายได้ผล
อันนี้เพิ่งมาเหรอเพิ่งมาเหรอครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยังงงเลย
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับ
เปิดมาก็ก็นะ
นี่ก็ ดีครับ เราเป็นเส้นทางที่สวยงามมาก
ถูกต้องตอนนี้เราเริ่มแล้วระยะทางประมาณ จากเนี่ยไปสนามศุภ ประมาณ
ประมาณ
สองกิโล
กิโลกิโลครึ่งประมาณ
ใช่ประมาณประมาณ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นอีกกี่รอบนะพี่ สามพัน เมตรใช่ไหม
ประมาณสามกิโลครับประมาณแต่ถ้าเป๊ะๆก็ประมาณ สามจุดสองห้า
ไปเรื่อยนะพี่
เรื่อยๆ
หกสี่ห้าเจ็ด เดี๋ยวแวะถ่ายรูปตรงโลนี้ก่อนนะครับ อ่ะเราถ่ายรูปไปแล้ว
ใช่
เป็นสกายวอล์กของ เอ็ม บี เค
ครับ
อีกนิดนึงจะถึงสนามศุภแล้ว
แล้วจะเริ่มของจริงแล้วถือว่าเป็น main set ในวันนี้
ร้องแน่นอน
ไม่ร้อง
เหมือน
แต่ว่าได้รู้คุณภาพของรองเท้าเต็มๆแน่
แต่ pace ที่พี่วางผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะหนักหน่วงอยู่นะ
ๆก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนบางคนอาจจะแบบเบาก็ได้ easy ก็ได้
อ่าโอเคไปไปต่อเจิมถุงเท้าที่ได้จากงานที่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
เคยลอง On ไหมพี่
ไม่เคยเลยครับ
อันนี้ครั้งแรก
ใช่ครั้งแรก
รู้สึกไงบ้างครับ
นุ่มครับนุ่มมากนุ่มมากเลย
เดี๋ยวจะมีทำความเร็วในสนามศุภนะพี่ลองดูว่า Surfer จะทำงานได้ดีขนาดไหนนะ
คร่าวๆประมาณสามกิโลสามกิโลคือเราจะวิ่งรอบใหญ่สองรอบนะครับแล้วก็รอบเล็กหนึ่งรอบมันจะได้ประมาณ สามจุดสอง นิดหน่อยกรุ๊ปแรก pace ห้าไปคิดว่าวิ่ง pace ห้าประมาณสาม สามกิโลได้เดี๋ยวไปที่พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทยกมือหน่อยฮะกรุ๊ปที่สองนะครับกรุ๊ปที่สอง pace หก pace หกนะครับ
pace หก
หาน้องเติ้ลหาน้องเติ้ลกรุ๊ปสุดท้ายนะครับจะเป็นเจ็ดครึ่งเจ็ดครึ่งมาหาแป้งครับเจ็ดครึ่งมาหาแป้ง
ใครไม่เลือกเดี๋ยวแบงค์เลือกให้
โอเคใครยังไม่มีกรุ๊ปครับ
รีบเข้ากรุ๊ปนะครับเดี๋ยวพี่แบงค์เลือกให้เองนะ
จัดสรรให้นะครับ
มีแปดไม่มีใช่ไหม
เจ็ดครึ่งครับเจ็ดครึ่งช้าสุด
เจ็ดครึ่ง
นี้ชอบเลขเจ็ดครับกำลังเป็นตำนาน
สามไม่ใช่เหรอ
challenge เรายังไม่จบเรายังไม่จบนะครับกรุ๊ปที่เริ่มด้วยเจ็ดครึ่งกิโลแรกวิ่งเจ็ดครึ่งนะครับกิโลที่สองวิ่งเจ็ดถ้วนกิโลที่สามวิ่งหกสี่ศูนย์
เพจห้าบันเทิงแน่
นี่เดี๋ยวไปกับผมเดี๋ยวผมดูแลเอง
พาไปเชื่อ
อันนี้ pace นะครับเราเริ่มที่หกแล้วก็ลดลงมาห้าห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็สุดท้ายคือห้าครึ่ง วิ่งต่อเนื่องเราจะไม่กินน้ำนะครับไม่กินน้ำนะเข้ามาถึงตรงนี้เราค่อยกินทีเดียวไหนกลุ่มผมมาไหนหมดแล้ว ตอนนี้ก็หมดแล้ว
เพชรห้าครับเพชร
หยิบได้เลยนะคะ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูฟอร์มเลยเพชรห้าครับไหนเพชรห้าครับ เพชรห้าอยู่ตรงนี้ครับ แบงค์ดูแลด้วย
มามาแล้วมาแล้ว
ทำไมครับ
ก็ขาดจุดสตาร์
เอา insert สอน insert ได้ไหม
insert ได้ insert ครับเขาจะวิ่งผ่าน
สาม สองไปครับไป
ไปเลยครับไปเลยครับ ใครคุมใครเนี่ย อะวิ่งตามน้องแป้งนะครับวิ่งตามน้องแป้ง
เจ็ดครึ่งแล้วเจ็ดครึ่งแล้ว
เมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
โสดค่ะ
เก้าปีโสดนะครับ
ใครจะชอบต้องซื้อของที่อันนี้
นี่
เดี๋ยวมาเวนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
โยงได้หมดตลอดพี่ฟ้า Cloudsurfer เป็นไงบ้างครับ
นุ่มดีครับ นุ่มเบาครับ
ซื้อไหมครับซื้อไหม
ซื้อครับ
ชอบไหมครับ Cloudsurfer
อร่อยดีค่ะ
อะไรนะ เป็นไงพี่
นุ่มค่ะนุ่มพอมันกดลงมันก็เด้งขึ้นมา
ถ้าพี่ออกให้คู่นี้เอาไหม
รออะไรคะ รอเล่นก็ยินดีรับไว้ค่ะ
โอ้ยฟ้านี่สุดยอดเลยอะตอนแรกบอกไม่ไหวไม่ไหวแต่สุดท้ายนี่เขากดไปประมาณห้าต้นๆเลยนะ
เขาจะวิ่งแซงพี่หลายรอบแล้วผม
ใช่ครับเนี่ยผมต้องดึงไว้นะถ้าไม่นี่ผมมันล้างล้างดึงไว้นะ
รองเท้ามันดีจัดไง
แกล้งฝืนเร็ว
เป็นไงพี่รองเท้าคู่นี้
นุ่มครับนุ่มแล้วก็เด้ง
อ่า
นะครับใช้ทำความเร็วได้เอาไว้ใส่แบบ easy หรือว่าวิ่งเบาๆอย่างเงี้ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคครับ ตอนแรกผมจับแล้วนึกว่าแบบเออมันจะแข็งแข็ง firm ๆเหมือนก่อนหน้านี้
เหมือนตรงส้นมันนูนขึ้นมาค่ะมันแบบยวบลง
main set จบไปละ
หลายคนชอบครับแต่ก็หลายคนก็เริ่มไม่ชอบแล้วครับ ไม่ใช่ไม่ชอบรองเท้านะไม่ชอบผมเนี่ย จริงๆเมื่อกี้แอบแอบให้เขาวิ่งกันหลายๆย่านความเร็วก่อนเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่ารองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับ speed ประมาณไหน แล้วก็จะได้ตัดสินใจถูกว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อชอบหรือไม่ชอบจริงๆการการลองที่ดีควรจะลองลักษณะแบบนี้แหละ
เมื่อกี้พี่กดต่ำสุดเท่าไหร่นะสี่สาม
สี่สองศูนย์
เป็นไง
พี่ว่าไม่ค่อยเหมาะ
ใช่ไหม
ไม่ค่อยเหมาะ
ห้าต้นต้นโอเค
ใช่คือเวลาที่เราเราวิ่งเร็วๆเนาะมันก็จะมีแรง เค้นที่เรียกว่าแรงเค้นในร่างกายเราเยอะขึ้น
ครับ
ซึ่งเวลาเรากดหนักมากๆเนี่ยรองเท้ามันค่อนข้างจมลงไป ไม่ค่อยไม่ค่อยได้คืนแรงสักเท่าไหร่
คือเราจะใช้แรงตัวเองเยอะ
ใช่
ถ้าถ้ายิ่งเร็วเนาะ
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันจมมันยวบ
อืม
แต่ว่าการที่มาวิ่งอย่าง pace easy jog pace ห้าพี่อย่างเงี้ย
ได้เลย
เออมันก็ feel ดีนะ
อืม
เออกำลังสบายๆไม่ได้บังคับร่างกายต้องวิ่งเร็ว
อืม
เออแล้วก็ไม่ได้รู้สึกจมถึงขนาดว่าวิ่งไม่ได้
อ๋อ
เออวิ่งได้ทั้ง road แล้วก็ treadmill ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้ก่อนมานี่พี่ก็วิ่ง
อ่า
treadmill ไป
ใช่ใช่ใช่
โลแล้วดีเลยแหละ
ไม่ไงไหม
ผมลูกค้าผม นี่นี่ถามพี่เขา
อ่าอ่ารอดไหมครับ
รอดค่ะรอดรองเท้าช่วย
ช่วย
จริงๆเลย
ช่วยใช่ไหม
ช่วยชีวิตเอาไว้
เดี๋ยวเราวิ่งกลับร้าน
เรียกว่า The Recovery ครับ
อ่า
The Recovery เมื่อกี้เขาคงได้วิ่งกันสมใจอยากแล้ว
อืม
ถือว่าเป็นการลองที่คุ้มค่านะ
อืม
เพราะว่าปกติแล้วรองเท้าเวลาเขาได้ลองกันเขาจะได้ลองแถวๆ treadmill ใช่ไหม
ใช่
ที่สายพาน
มันยากนะ
คือการลองบน treadmill อ่ะมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับลองบนพื้นถนนจริงๆ
ครับ
แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้ลอง ฉะนั้นวันนี้เนี่ย On ได้เปิดโอกาสให้อาริพาสมาชิกมาได้ลองบนวิ่งถนนจริงๆ
ใช่
นั่นแหละจะได้เป็นตัวตัดสินใจได้เลยว่าชอบไม่ชอบ
อืม
เออเอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณทางแบรนด์ On ด้วยนะที่ให้
ใช่
Cloudsurfer มาลองเนาะ
ใช่ใช่ต้องต้องหวังว่าจะมีอีกหลาย ๆ ครั้ง
ใช่ใช่พี่ตูนครับสี่สามห้าใช่ไหมพี่อ่ะ
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์เป็นไงพี่เห็นพี่บอกว่าถ้ามัน pace เนี้ยมันใช้แรงตัวเองเยอะ
ใช่ครับมันมันน่าจะใช้แรงนิดหน่อยผมว่ามันเหมาะกับวิ่ง long run ไม่หนักมาก pace สักสี่ปลายห้าแบบเนี้ย
อืม
น่าจะกำลังดี
long run ได้สบายสบาย
เวลาวิ่งแล้วมัน feeling มันมันนี่กว่า support
เป็นไงครับสองครั้งกับ City Run กับอาริ
สนุกครับ
อันไหนมันก่อนพี่
สนุกทั้งสองครั้งเลย
ไหนต้องมาหลาย ๆ รอบแล้ว
เรารอพี่ตุ้นมาร่วม
ใช่
วันพฤหัสกับเราเนาะ
ใช่ใช่เออพี่มาขับบ้าง
อยากจะซ้อมกับโค้ชอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้ว่าสนุแล้วนะ
บอกบอกบอกโค้ชหน่อยว่า half พี่เท่าไหร่นะ พี บี พี่อ่ะ
หนึ่งสามสอง
อ้าวก็ใช่ไง ก็ใช่ไงเขาเลยวิ่งกับพี่ได้ไง
ไม่แปลกใจเลยเมื่อกี้กดสี่สองศูนย์ไม่เหนื่อยเลยนะ
ใช่ มาทำอะไรครับ
มาช้อปปิ้งที่อาลีแต่ทุกคนหายไปหมดเลย
เฮ้ยสัมภาษณ์อันนี้ไม่ได้ด้วยด้านนี้ มาทำอะไรครับ
ใครครับใคร มาทำอะไร
มาหาน้องแป้งสิ
โอ้โห
ตะกี้แค่มองกันไม่เห็นเลยนะ
ใช่ เมื่อกี้สวนกันคือมองไม่เห็นเลยช้อปปิ้งเหรอพี่วันนี้
พี่มาซื้อรองเท้าใหม่ดูขนาดนี้ยังแบบนี่
สุดยอดจริงๆ bye bye
นะเรายังมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากทาง On มาแจกด้วย แล้วก็จากอาริด้วยนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่ให้โอกาสทาง On ได้มาร่วมสนุกกับพี่ๆแล้วก็ขอบคุณทางอาริมากๆนะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้
เช่นกันครับ
นะครับ ก็ขอบคุณคุณมากๆนะครับ
ก็ฝากคลับเราไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างนะครับ ทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นเจอกันที่สนามเทพก็คือสนามที่เราวิ่งผ่านเมื่อกี้แหละที่มีเปิดไฟว่างไปเจอกันนะครับ ไม่ว่าจะใส่แบรนด์อะไรเสื้อผ้าอะไรกันรองเท้าอะไรไปได้หมดนะครับเพราะเราเคยเล่นอะไร
แล้วแล้วก็ถ้าใครลอง Cloudsurfer แล้วชอบก็สนใจก็ติดต่อที่ Ari Running ได้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ปิดคลิปอีกเหรอ
ใช่ปิดคลิปให้หน่อยแล้ว
ปิดคลิป
บายค่ะ
เมื่อกี้น้องแป้งบอกว่าขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าอยากให้มาอีก สนุกมากค่ะ
ครับ
เมื่อกี้แอบไปห้องน้ำมาด้วยแต่ก็วิ่งกลับมาตามทันที่ร้าน ทุกวันพฤหัสเนี่ยจะมาอีกนะครับ อะไรเนี่ย
ดูวุ่นวายแบบไม่จบคลิปสักที
ทุกวันพฤหัสนะ เมื่อกี้มีหลายคนถามเลยว่าหนักไหมก็ต้องบอกเลยว่าหนักเบาสลับกันไปซึ่งมันจะทำให้พัฒนามากๆเลย
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติเนี่ยไม่พูดเนี่ยเราไม่ต้องเข้ามา
หนูฟ้องได้ไหมวิ่งจบอ่ะพี่ชายคนเนี้ยไปกินเบียร์ต่อนะ
วัยรุ่นพลังเบียร์ไง
วัยรุ่นเหรอ
เออ
แล้วสมมตินะสมมติบอกว่าไม่ทำงานแล้วเหรอมาเอาแต่จีบสาวเงี้ยก็
ใช่
กลับก็ได้
ใช่
ประโยชน์เดี๋ยวก็มาถ่ายน้องเขาแนะนำว่ารองเท้าคู่ไหนดี
เอาละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่เด้อค่ะบ๊ายบาย